Apple ครั้งหนึ่งเคยเป็นบริษัทที่สร้างสรรค์มากลำดับต้นๆของโลกเลยค่ะ ที่ผลิตสมาร์ทโฟนแล้วก็เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการใช้โทรศัพท์ของคนทั้งโลกเลย วันนี้ Apple ก็ยังผลิตสมาร์ทโฟนอยู่ ถามว่าก้าวต่อไปของ Apple คืออะไร เมื่อเทคโนโลยีต้องเปลี่ยนแปลง และ Apple จะติดอยู่กับ iPhone iPad ตลอดไปได้หรือไม่ ลองมาติดตามกันดูค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ May Human and Tech ค่ะ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ Apple ค่ะ ว่า next move คืออะไร ก้าวต่อไปของ Apple คืออะไร เพราะว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงเสมอ ถ้าเกิดว่าปรับตัวไม่ทัน ต่อให้เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ ก็มีปัญหาได้เหมือนกันใช่ไหมคะ วันนี้มาคุยเรื่องเกี่ยวกับ Apple ก็ต้องมาดูก่อนเนอะว่า Apple เนี่ยเขาทำอะไรบ้าง ก็มี MacBook แหละ มีอุปกรณ์กลุ่มคอมพิวเตอร์เนอะ แล้วก็มี iPhone iPad แล้วตอนนี้ก็มีพวก wearable คือหูฟัง AirPods แล้วก็ Smartwatch แล้วก็มีอุปกรณ์ในบ้านค่ะ คือ HomePod ตัว HomePod เนี่ย เอ่อ เราไม่ค่อยคุ้นเคยเนอะ เมย์ก็ไม่มี คือคนไทยก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้กัน มันคือ Siri รุ่นลำโพงแล้วไปตั้งในบ้านนะคะ แต่นอกจากความเป็น Siri ที่เล่นเพลงให้เราฟังได้แล้ว ตัว HomePod เองก็เหมือนกับ Google Home หรือว่า Alexa ของ Amazon นะคะ คือสามารถควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านได้ด้วย แปลว่าเราสั่งให้ HomePod ปิดไฟได้ เปิดไฟได้ เปิดแอร์ได้ ควบคุมลักษณะในบ้านได้ วันนี้ก็จะต้องบอกว่าศึกสมาร์ทโฮมมาแรงค่ะ แล้วพอศึกสมาร์ทโฮมมาแรงปุ๊บ สิ่งที่ใครๆก็มาเล่นกันมาลุยกันก็คือการควบคุมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ก็มีบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มาเล่นกัน Apple ก็ดูท่าทีล่ะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วตัว HomePod เนี่ยก็ดูว่ามันไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าด้วยความนิยมอะไรแบบเนี้ยอาจจะสู้เขาไม่ได้ อืม คน Google เองหรือว่า Alexa เองเนี่ยเขาก็ออกมาก่อนแล้ว แล้วก็นำหน้ามาก่อนแล้ว แล้วถ้าพูดถึงตัวข้อมูลแล้วเนี่ยค่ะ วันนี้ตัว Google เนี่ยข้อมูลเยอะที่สุดเลย เยอะกว่าใครเลย เพราะฉะนั้นการหาการสืบค้นข้อมูลหรือความแม่นยำของข้อมูลพวกนี้ Google ก็ใช้ได้ดีกว่าค่ะ แล้วก็หลายๆบริษัทก็เชื่อมโยงกับ Google มากกว่า Apple ด้วย ทีนี้ศึกอันนี้ Apple ก็มองแหละว่าตัวเองยังไปต่อ ต่อให้ยังไม่ได้ได้เยอะ ยังไม่ได้เป็นที่หนึ่งของตลาด แต่ Apple ก็พยายามเนอะ พยายามจะไปต่อ ทีนี้กลับมาถามว่าถ้าอยากรู้ว่าบริษัทหนึ่งจะไปทางไหน จะดูอย่างไร อันนี้เป็นหลักที่เมย์ใช้กับทุกบริษัทเลยนะคะ อยากรู้เรื่องของเขาก็ตามเงินเข้าไปค่ะ อย่างแรกเลยเมตามเงินเดือนค่ะ มาดูว่าเขาทำอะไรกันบ้าง ทีนี้เมย์ก็มาดูก็หาเงินเดือนได้จาก ซี บี Insight นะคะ ดูช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ปลายปี เมย์เห็นว่าเขาจ้างวิศวกรค่อนข้างเยอะ Hardware Engineer เนอะ วิศวกรฮาร์ดแวร์ แล้วก็วิศวกรซอฟต์แวร์ จะจ้างฮาร์ดแวร์มากกว่าซอฟต์แวร์นิดหนึ่ง เวลาที่บอกว่าจ้างฮาร์ดแวร์มากกว่าเนี่ย แปลว่า Apple เนี่ยโฟกัสเรื่องอุปกรณ์ ไม่ใช่เรื่องโปรแกรม ณ ตอนนั้นนะ เพราะฉะนั้นแต่มันมากกว่านิดเดียว แล้วก็วิศวกรทั้งหมดที่ทำเนี่ย ส่วนมากก็ทำ iPod iPad MacBook อะไรพวกนี้ iOS กลุ่มนี้แหละค่ะ ก็ถามกลับมาว่า และ Apple ไม่คิดจะไปไหนเลยเหรอ จ้างคนมาก็ทำแค่นี้ แล้วต่อไป Apple จะสู้ Google Apple จะสู้ Samsung สู้ Huawei สู้บริษัทอื่นๆ ได้อย่างไร ก็ต้องมาดูค่ะ ตอนนี้เนี่ย เมย์ก็จะบอกว่าเทคโนโลยีเทรนด์ใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต คือมันตอบไม่ได้จริงๆ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตัว Apple เองก็ตอบไม่ได้ แต่สิ่งที่ Apple ทำก็คือ ตอบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราไปซื้อบริษัทที่เขาทำงานมาแล้วดีกว่า Apple ก็ไปซื้อของเยอะมากเลยค่ะ ลงทุนเยอะมาก ตอนนี้ก็ซื้อบริษัท Cyber Security คือบริษัทที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยแหละ เกี่ยวกับทางด้านไซเบอร์ เยอะเลย ซื้อบริษัท เอ อาร์ วี อาร์ เอ อาร์ ก็คือ Augmented Reality นะคะ คือความจริงผสม อย่างเช่น เมย์ยกโทรศัพท์ขึ้นมาจะถ่ายรูปวัด เออ พอยกขึ้นมาเป็นวัดโบราณ พอถ่ายยกโทรศัพท์ขึ้นมากลายเป็นวัดแบบเวอร์ชั่นดั้งเดิม original สมัยอยุธยา ผสมกับความจริงในรูปด้านอื่นๆ อันนี้เรียก Augmented Reality นะคะ ด้วยความสามารถของ Augmented Reality เนี่ยเอาไปใช้ได้หลายอย่างมากเลย ตัว เอ อาร์ อันเนี้ยเอาไปใช้ทั้งการเรียนการสอน เอาไปสอนแพทย์แทนที่จะตัด หั่นศพจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ เอ อาร์ เนี่ยในการเอาภาพซ้อนเข้าไป อืม ก็จะสามารถเรียนได้ง่ายขึ้น คือเราก็จะสามารถเปิดปิดเปิดปิดอวัยวะคนดูได้หลายรอบมากเลย โดยที่ไม่ต้องมีความเดือดร้อนเสียหายแต่ประการใดนะคะ ส่วน วี อาร์ คือ Virtual Reality ค่ะ คือความจริงเสมือน วี อาร์ เนี่ยมันเหมือนกับเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย ไม่ใช่มีความจริงทุกวันนี้มาผสม อย่างเช่นในการเล่นเกม อาร์ โอ วี หรือถ้าเกิดสมมติคนไม่ชอบเกมเครียดๆก็เกมอะไรก็ได้ค่ะ พวกซิมพวกอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นอีกโลกหนึ่งไปเลย แล้วเราก็ไปอยู่ในโลกนั้นเลย เหมือนใส่หน้ากากแล้วก็เห็นแต่โลกนั้นนะคะ ซึ่งก็สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเนอะ จัดประชุมก็ได้ ทำไมต้องมาเจอหน้ากันในเมื่อถ้าใช้ วี อาร์ แล้วฉันก็เห็นภาพจำลองของเธอมาอยู่ข้างหน้า ตอนนี้ วี อาร์ ก็เป็นเทรนด์ใหม่ แล้วก็เป็นเทรนด์ที่กำลังมาแรง คือมันก็แรงขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปีนะคะ ตัว วี อาร์ อีกตัวหนึ่งที่ Apple ซื้อเยอะ แล้วก็พลาดไม่ได้เลยคือกลุ่ม Healthcare บริษัท Healthcare Apple ก็ไปซื้อค่ะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ อืม อีกอันหนึ่งที่ Apple ไปซื้อ คือตอนนี้คือต้องบอกว่าหลายบริษัท เทรนด์บริษัทยักษ์ใหญ่เนี่ย มีเทรนด์ซื้อแหลกค่ะ เจอบริษัทไหนดี ซื้อเลย เจอบริษัทไหนตรง ซื้อเลย Apple ก็ไป อืม ซื้อบ้าง ลงทุนร่วมบ้าง สิ่งที่ลงทุนเยอะมากๆเลยอีกอันหนึ่งก็คือบริษัทตีตี้ ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับ รถขนส่งเหมือนคล้ายๆ Grab เหมือนคล้ายๆ Uber แต่เป็นของจีนค่ะ ฟังไม่ผิดเนอะ Apple ก็ไปลงทุนกับจีน คือมันไม่มีประเทศไหนหรือไม่มีบริษัทไหนที่มันเป็นมิตรแท้หรือศัตรูถาวรน่ะ ถ้าเกิดว่าเขาช่วยกันได้ร่วมมือกันได้เนี่ย เขาก็ทำงานร่วมกันได้ค่ะ ทำไมต้องลงทุนในบริษัทรถยนต์ด้วย Apple ไปเกี่ยวอะไรอยากจะเป็น Grab แล้วหรอ คำตอบก็คือ Apple ตอนนี้ซุ่มค่ะ ซุ่มพัฒนารถยนต์ไร้คนขับอยู่ อันนี้ก็จะเป็นศึกใหญ่เลยนะคะ รถยนต์ไร้คนขับ ปีนี้ไม่เห็น ปีหน้าไม่เห็น แต่ต่อไปเราจะเห็นรถยนต์ไร้คนขับออกมาแน่นอน เพราะว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ลงทุนแล้วก็สู้กันเยอะมาก ตอนนี้ก็เป็นศึกชิงพื้นที่ Apple ก็ขอไปลงชิงพื้นที่กับเขาด้วยค่ะ Apple เองก็บอกว่าตัวเองมีกล้องแล้วนี่ มีเทคโนโลยีแล้วนี่ จริงๆรถยนต์ไร้คนขับเนี่ย มันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์มีล้ออะค่ะ ก็มีกล้องมีเซ็นเซอร์ไม่ให้ชน มีการตัดสินใจว่าเราจะเลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวขวา เราจะแซงหรือเปล่า อืม ก็มีการคุยกันระหว่างรถยนต์ ทีนี้ Apple ทำอะไรได้หลายอย่างเลย ใช่ไหมคะ มีอุปกรณ์อะไรหลายอย่าง Apple ก็พยายามจะมาจัดการเรื่องนี้ ทีนี้มันก็ต้องใช้ เอ ไอ เข้ามา แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ รวยอย่าง Apple ก็ซื้อบริษัท เอ ไอ มาด้วยเหมือนกันค่ะ ทีนี้ เอ ไอ เนี่ย มันเป็นซอฟต์แวร์เพื่อการตัดสินใจนะ ไม่ใช่เพื่อการสั่งอย่างเดียว แต่ เอ ไอ จะต้องคิดเองได้ แล้วตัดสินใจเองได้ บนฟังก์ชันที่เขาทำงาน Apple พูดเลยค่ะ บอกว่าถ้าเกิดว่ามีรถไร้คนขับเนี่ยนะ รับรองว่ามันต้องใช้ เอ ไอ เพราะ เอ ไอ เนี่ยเป็นหัวใจของรถยนต์ไร้คนขับเลย วันนี้ก็เลยมีบริษัท เอ ไอ อยู่ในมือเยอะเลยค่ะ และนี่คือทิศทางของ Apple ที่กำลังจะเป็นไป ทีนี้ก็บอกว่า โอ้โห Apple เธอกระจายแล้วก็กว้างมาก แล้วก็ทำอะไรหลายอย่างมาก เอาจริงๆ วันนี้อะไรมาแรง วันนี้ถ้าเกิดว่าอันนี้ก็เป็นงานเดานะคะ เพราะว่า เราก็ยังตอบไม่ได้จริงๆว่าแบบ ตอนจบแล้ว Apple จะเลือกอย่างไรแล้วก็จะเป็นอะไรเนอะ เพราะมันก็ไม่ใช่บริษัทของเมย์ อ่า Apple วันนี้เนี่ยที่มาแรงๆก็ในฟากของ Healthcare ค่ะ คือจ่ายเงินเยอะแล้วก็ร่วมมือกับคนเยอะ คือ Healthcare คือแบบพวก Smart Watch ที่ใส่ข้อมือแล้วก็วัดหัวใจได้อะไรได้ ทีนี้ Apple เองก็พยายามมากๆที่จะ ร่วมมือกับบริษัทอื่นๆ เพื่อวัดให้มากกว่าแค่หัวใจ วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ไหม อัลตราซาวด์เห็นเด็กเบบี้ในท้องได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะบอกว่าสุขภาพเองก็เป็น ธุรกิจที่เงินเยอะ เนอะ สุขภาพเองเนี่ยมันเกี่ยวกับทั้งประกัน ทั้งโรงพยาบาล ทั้งอาหารและยา พวกนี้เป็นอุตสาหกรรมที่เงินเยอะหมดเลย Apple เองเนี่ยก็ไปโคกับ สถานพยาบาลประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ สถานพยาบาลเนอะ การที่เรารู้ข้อมูลหรือประกันรู้ข้อมูลว่าเราเป็นคนรักษาสุขภาพเนี่ย มันก็ช่วยฝากเราด้วยนะคะ ว่าแบบเออเบี้ยประกันเราก็อาจจะลด ถ้าเกิดว่าเราใช้ชีวิตเสี่ยงอย่างเงี้ย หรือว่าหัวใจเราเต้นไม่ดีเลย เรานอนน้อย เรานอนดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเราอยู่ในตระกูลที่กลุ่มที่มีความเสี่ยงเนี่ย ทางบริษัทประกันก็อาจจะเพิ่มเบี้ย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเทรนด์รักษาสุขภาพขึ้นมาแหละ เพราะไม่มีใครอยากจ่ายเบี้ยประกันเยอะใช่ไหมคะ ทีนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ Apple จะพาตัวเองเข้ามาหาคำตอบ อีกส่วนหนึ่งที่ Apple จะมาทำก็คือส่วนของการต่อตรงกับสถานพยาบาลเลย วันนี้ Apple ต่อตรงแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าสถานพยาบาลที่เก็บข้อมูลจากตัว Apple Watch ไป สถานพยาบาลเองก็อยากจะรู้จักคนไข้ค่ะ แต่ทีนี้เขาจะรู้จักได้ยังไง วันนี้เนี่ยเขาก็วัดความดันเราตอนนี้ วัดหัวใจเราตอนนี้ แล้วก็ซักถามปากเปล่า แล้วก็ให้เราเอาความทรงจำหรือสิ่งที่เราจดไปบอก แต่มันก็ไม่แน่ว่ามันจะเป็นความจริงตลอดถูกไหมคะ บางครั้งก็จดผิด บางครั้งก็ลืมบ้าง ข้อมูลพวกนี้ก็จะช่วยเหลือคนไข้ได้หลายประการเหมือนกัน เพราะทำให้แพทย์สามารถติดตามคนไข้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าแพทย์เนี่ยจะต้องมานั่งอ่านข้อมูลทั้งหมดที่ Apple เก็บหัวใจวันนี้เวลานี้เต้นเท่าไหร่ เพราะอย่าลืมนะคะว่า Apple ซื้อบริษัท เอ ไอ มาเยอะมากเลยแบบสิบกว่าบริษัทอะ ตอนนี้บริษัทพวกนี้ก็สามารถวิเคราะห์แล้วก็ประมวลผลเกี่ยวกับข้อมูลด้านสุขภาพได้แล้วค่ะ มากไปกว่านั้นก็ยังไปโคกับบริษัทเล็กบริษัทน้อย ที่บอกว่านี่นี่เธอเอาอุปกรณ์ของเธอมาต่อพ่วงกับมือถือของฉันสิ แล้วมันกลายเป็นอุปกรณ์การแพทย์ชนิดใหม่เลย มันก็มีหลายบริษัทที่มาเล่นด้วยนะคะ มีแบบอัลตราซาวด์สมมติคุณแม่ท้องแล้วอยากเห็นลูกอย่างเงี้ย ก็เสียบอัลตราซาวด์เนี่ยไว้กับมือถือเลยแล้วก็ส่อง แล้วก็จะสามารถเห็นอัลตราซาวด์ข้างใน เมย์ก็ไม่รู้หรอกว่าแบบนี้มันปลอดภัยไหมเนาะ แต่ว่าก็คิดว่ามันก็คงไม่มีอะไร <laughs> อันนี้เดา เออ หรือว่าบริษัทที่วัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะค่ะ เอานิ้ววางปุ๊บ สองนิ้ว แล้วก็กลายเป็นสามารถวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจได้ ก็ถามว่ากลับมาเนอะว่ามันมีคำถามว่าแบบ เรามั่นใจข้อมูลพวกนี้ได้มากแค่ไหน อันนี้เมย์ว่าของมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ ของมันก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆ แต่อย่างไรก็ตาม พวกองค์การอาหารและยาและการแพทย์อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ย ก็ต้องเข้ามาตรวจสอบอุปกรณ์พวกนี้อีกทีว่า ข้อมูลพวกนี้มันตรงกับ ความเป็นจริงแค่ไหนเมื่อเทียบกับอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐาน แต่อย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ Apple คนเดียวที่มาผลักดัน วิธีการ ตรวจสอบสุขภาพลักษณะนี้ คือ Microsoft Google คุณพูดมาเถอะ ไอ บี เอ็ม ทุกบริษัทเลยที่ใหญ่ๆเนี่ย เขาก็พยายามจะเข้าไปในโครงการ แล้วก็มันมีหน่วยงานที่ดูแลสุขภาพ แล้วก็ต้องการข้อมูลสุขภาพแบบเก็บเร็วอะค่ะ เก็บแบบสมาร์ทวอทช์เก็บเร็วอะไรพวกนี้ เป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไรนะคะ แล้วก็พยายามจะเซตค่ากลาง พยายามจะ set standard เพื่อให้ เอ่อเราสามารถเก็บข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพอะไรพวกนี้ได้แม่นยำมากขึ้น ก็เป็นทิศทางที่เราน่าจะเห็น Apple ไปในเวลานี้ เพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ Apple ขายอะไร สิ่งที่ Apple ขายอาจจะหน้าตาเหมือนมือถือ แต่สิ่งที่ Apple ขายมันอาจจะไม่ใช่มือถือแล้ว มันอาจจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ มันอาจจะเป็นอุปกรณ์การเรียนรู้ หรือว่ามันอาจจะเป็นอุปกรณ์การควบคุมบ้านเราอะไรบางอย่าง วันนี้ Apple เองพยายามจะพาตัวเองไปไกลกว่ามือถือและคอมพิวเตอร์ แต่จะพาไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ย เดี๋ยวเราก็ต้องดูกันไปยาวๆนะคะ แต่อย่างแน่นอนเลยเนี่ย เรารู้แล้วล่ะว่า Apple จ่ายเงินเยอะมากๆ และไม่ใช่ Apple คนเดียว บริษัทคู่แข่งของ Apple เอง ก็จ่ายเงินเยอะมากๆกับอุปกรณ์เหล่านี้ยังไงเรามาติดตามกันนะคะ ว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร ใครที่มีความเห็นคิดว่าต่อไปโลกในอนาคตจะเป็นยังไง Apple จะหน้าตาเป็นยังไง อย่าลืมมาคุยกันในคอมเมนต์นี้นะคะ เมย์ก็อยากฟังด้วยว่าเพื่อนๆคิดกันยังไงว่าอนาคตของโลกนี้จะหน้าตาเป็นแบบไหน สำหรับคนที่อยากจะติดตาม วิดีโออื่นๆของเมย์อีก ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ